พี่ เหมือนมีคนเดินมา เฮ้ย ตามั่นเปล่าวะ ตามั่น ตามั่นใช่ไหม เฮ้ย ทุกคน ตามั่น พ่อของน้อง น้องอะไร น้องจำปา เออ ตามั่นเป็นไรอะ โอ้ย ตามั่นเหมือน เฮ้ย มันมีแผล เหมือนบาดเจ็บมาหรือเปล่า ตามั่นเป็นไร ตามั่น ทำอะไรมา ไหวไหม ไหวไหม ตามั่นไหวไหม ตามั่นไหวไหม ตามั่นไหวไหมครับ ตามั่น เดี๋ยวผมหาทางช่วยนะตามั่น เดี๋ยวผมหาทางช่วยนะตามั่น ตามั่นไหวไหม สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมจะพาพี่ FC ทุกคนนะครับผมมาที่วัดร้างแห่งนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่บริเวณทางเข้าละ อีกไม่ไกลมากก็จะไปถึงจุดที่เป็นศาลาต่างๆนะ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่บริเวณนั้นในวัดร้างแห่งนี้ หลายคนเคยเข้ามาแล้ว ผมเคยพามาถ่ายคลิปแล้วก็เคยมาเจอสิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งตอนนี้ฝนทำท่าตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเมื่อเช้าตอนออกจากบ้านมาก็ค่อนข้างจะสดใส แล้วก็ท้องฟ้าก็สว่างดีนะ โล่งดี แต่มาเช้านี้รู้สึกว่า มาตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีเม็ดฝนมาโดนแขนผมนิดๆหน่อยๆ แล้วไม่รู้ว่าเป็นเม็ดจากฝน เม็ดฝนหรือว่าจากพวกนกมันฉี่ใส่หรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้เองผมอยู่ทางเข้าที่ห่างจากตัวพระพุทธรูปอะประมาณสัก 400-500 เมตรแค่นั้นทุกคนนะ อีกไม่ไกลก็ถึงละ ก็เลยเปิดคลิปให้พี่ FC ทราบก่อน วันนี้ตั้งใจมากราบไหว้แล้วก็มาดูความเรียบร้อยของวัดแห่งนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมสังเกตตอนนี้นะ ต้นไม้หนาทึบมากๆนะ ซึ่งเหมือนมีฝนตกก่อนหน้านี้ทำให้พวกหญ้าต่างเจริญงอกงามขึ้นมา พวกต้นไม้แตกใบเขียวมาใหม่เยอะมากๆ ทุกคนดูดิ เห็นไหม เขียวชอุ่มเลยทุกคน รอบๆผมเนี่ยมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆที่งอกงามขึ้นมาแบบสวยมากๆพี่ ผมสังเกตวันนี้ผมน่าจะใสๆนิดนึงนะ น่าจะออกสดใสนะ เพราะว่าตัดผมมาเมื่อวานแล้วทุกคนนะ นี่ สั้นไปเลยทุกคนนะ ผมสั้นไปเลยแล้วก็ดูเรียบร้อยไปทุกคนนะ ใครชอบทรงผมนี้หรือไม่ชอบ คอมเมนต์บอกทีนะครับผม ว่ามันเหมาะกับผมหรือเปล่านะ ผมพยายามเอาทรงที่มันเรียบร้อยแล้วก็ทรงที่มันดูว่าให้มันหน้าโล่งๆที่สุดทุกคน นี่ โอเค ฝากพี่ FC นะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงก็เราจะไปกราบไหว้พระพุทธรูปพร้อมกันทุกคน Let's go.
ทุกคนผมลืมบอกนะ ผมได้สร้างเพจใหม่ขึ้นมานะครับผมซึ่งเพจพี่แฝด V2 กับพี่แฝดพาไปเรื่อยตอนนี้ โดน เหมือนแบบ หลุดออกไปแล้วเหมือนโดนบล็อกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือว่า มันมีปัญหาอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ได้ใช้เพจ Facebook พี่แฝด V2 กับพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม ผมสร้างเพจใหม่ จะบอกว่าเป็นชื่อพี่แฝดพาไปเรื่อยเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่หมดเลยทุกคนนะเพราะว่า ผมอยากให้พี่ FC จำในชื่อพี่แฝดพาไปเรื่อยง่ายกว่านะให้มันเชื่อมโยงกับ YouTube นะทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเปิดเพจใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างหน้า คลิปไว้ว่าเป็นเพจนี้เพจนี้แล้วก็ชื่อนี้แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์แบบนี้ให้พี่ FC ได้เห็นแล้วก็ กราบพี่ FC นะครับผมเข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ทีแล้วก็ผมจะพยายามเอาคลิป มาลงในช่องเพจให้พี่ FC ได้ดูนะทุกคนบางคนไม่สะดวกดู YouTube ก็ดูผ่านเพจได้ทุกคนนะมีทั้งคลิปเต็มคลิปเรียวนะทุกคนนะคลิป short ก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามทีนะมาคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ทุกคนนะขอบคุณมากครับผมไปเข้าไปหาพระพุทธรูปไปไหว้พระกัน โอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้ผมเจอเหมือนเป็นสุนัขยืนตรงนี้หนึ่งตัวนะแล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วผมถ่ายไม่ทันนะ ผมเดินมาถึง ศาลาที่มีพระพุทธรูปแล้วครับผมนะ ซึ่งเงียบสงบมากๆได้ยินเพียงเสียงน้ำที่ไหลนะทุกคนนะ เงียบจริงๆ เขียวขจีหมดเลยทุกคนนะเขียวแบบ อุดมสมบูรณ์มากๆนะ นี่เป็นสะพานข้ามไปอีกฟากนึง เฮ้ยทำไมมีกล่องขยะได้ไงอะมีคนเข้ามาเหรอ ทุกคนเจอไหม มันมีกล่อง กระดาษเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาทิ้งอะไรหรือเปล่า เป็นกล่องที่เหมือนจะไม่นานนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ น้ำน่าจะเพิ่มปริมาณได้พอสมควรนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ นี่ทุกคนผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นไปกราบไหว้พระพุทธรูปกันนะทุกคนนะดูรอบๆทุกคน โอ้เขียวดีมากๆนะ สว่างไปหมดเลยทุกคน ผมไม่ได้มาบ่อยๆนานๆจะเข้ามาทีทุกคนขอขึ้นไปกราบไหว้สักหน่อย เงียบสงบมากๆ ตั้งกล้องแป๊บนึง เหมือนผมเจอกิ่งไม้อะไรสักอย่าง เหมือนมีใครมาทำกิ่งไม้เพื่อปัดกวาด บริเวณด้านหน้าของพระพุทธรูปนะเจอไหม เป็นเหมือนเอากิ่งไม้มาปัดกวาดอาจจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็น ใครที่เข้ามาที่นี่แล้วเจอมันรกเจอใบไม้มันเยอะก็เลยปัดกวาดหรือเปล่าเจอไหมฮะ ที่นี่มีตุ๊กแกตัวใหญ่มากซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ออกมา โอ้ยนี่ไง โอ้หัวใหญ่มาก กำลังจ้องมองมาทางผมใช่ไหมฮะ ทุกคนถ้ามันแบบกระโดดมาใส่ผมเป็นไงวะเนี่ย ใช่ไหม โอ้ยตัวนั้นใหญ่มากนะเพราะหัวมัน เกือบเต็มช่องแล้วเลยทุกคนจะ ว้าว จ้องมองมาทางผมนะ น่าอยู่มานานนะ ตาโต นี่ก็สงบมากๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอ ใครหรือว่าชาวบ้านที่ไหนมาผ่านมาทางนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ คนที่กล้าเข้าออกได้ก็ต้องเป็นคนที่จิตแข็งกันนะ นี่ทุกคน ซึ่งตอนนี้ วันเนี้ยเป็นวันที่ ผมแบบ มีความรู้สึกว่า ผมจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ก็เลยมากราบไหว้พระ อันนี้ผม ไม่ได้บอกใครนะ ผมรู้สึกแปลกๆแต่ตื่นมาก็เลย มากราบไหว้พระที่นี่ เพราะว่าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มันค่อนข้างจะแรงนะ มันเสียง มีเสียงไหม เสียงดังจังเนี่ยวะ ได้ยินป่ะทุกคน เสียงอะไรดังจังเนี่ย เสียงวิบากทุกคน ทางป่า ครับทุกคนเมื่อสักครู่มีเสียงเหมือนพวกเอนดูโรวิบากนะ ขี่เข้ามาแถวป่าฝั่งนู้นทุกคนซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดร้างนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขามากันเยอะแค่ไหนแต่ว่าเสียงชัดมากๆ เงียบไปแล้วน่าจะผ่านไปแล้วทุกคนน่าจะขับผ่านไปแล้ว แต่ผมกลับได้ยินเสียงหมาเห่าแทนนะตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงหมาเห่ามาจากทางไหนไม่รู้ผมเดาทางไม่ถูกเหมือนกัน เงียบแล้ว ทุกคนครับ ผม เขาเรียกว่าไง ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ เหมือนมีเซนส์หรือเปล่า ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรกำลังจ้องมอง มาที่ผมตอนนี้นะเหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่แล้วก็เหมือนกำลังเดินตามมาที่นี่ อันนี้ความรู้สึกผมนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่ามีความรู้สึกแบบนี้นะ มีการเคลื่อนไหวข้างหน้านู่นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าสบายใจมากนะ อย่างหนึ่งคือได้มากราบไหว้พระแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลตามธรรมชาติเนี่ยรู้สึกว่าผมแบบผ่อนคลายนะ ขอนั่งสมาธิสักหน่อยทุกคน ทำไมอะ ตกใจมันคนตัวอะไรมาเกาะไหล่ก็บินไปนะ โอ้อากาศดีมากคน นั่งไปนั่งมาจะหลับเอานะ บางทีมีเสียงหมาเห่าอ่ะมันดังมาจากป่าฟากนู้นไม่รู้เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนไหนหรือเปล่านะที่ มันอยู่ไม่ไกลจากวัดแห่งนี้นะ เดี๋ยวผมขอนั่งพักที่นี่สักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางกลับประกันเพราะว่าผมอยากจะทำแบบให้ จิตใจผมสงบแล้วก็รู้สึกว่า จะขอความสบายใจจากที่นี่ เพราะว่าผมคิดว่าผมตรงเนี้ย คนอื่นจะมองว่ามันไม่ปลอดภัยหรือว่ามันเสี่ยง แต่สำหรับผมนะถ้าผมคิดว่า พระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยคุ้มครองผมได้นะถ้าผมเกิดอะไรขึ้นมาหรือว่ามีใครคิดไม่ดีกับผมอะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีนะ ถ้าเราคิดดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ย่อมคุ้มครองเรานะทุกคนนะผมเชื่อเรื่องนี้จริงๆนะ ผมเชื่อว่าพี่ FC หลายคนนะก็ชอบอะไรแบบนี้นะที่แบบมานั่งสมาธิแล้วก็ ทำจิตใจให้สงบนะ หลายคนอาจจะชอบแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับคนเราชีวิตเราคนเรามันไม่แน่นอนเนาะ มันทำความดีเยอะๆมัน สร้างบุญกุศลเยอะๆทุกคนนะ ผมเชื่อว่า เรื่องของบาปบุญคุณโทษมีจริงทุกคนนะ มีจริง พี่ผมมีคนเดินมาเฮ้ย ตามันบอกว่าตามันใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยทุกคนตามันพ่อของน้องอะไรน้องจำปา ตามันเป็นไรอ่ะ โอ้ยตามันเหมือนมันมีแผล เหมือนบาดเจ็บมาหรือเปล่า ตามันเป็นไรตามันทำอะไรมา
เออช่วยลุงด้วย
ตามันไปทำอะไรมาเป็นไรมีบาดแผลเหรอ
เออ
เฮ้ยตามันแกมีบาดแผลทุกคนมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนตามัน ร้องไห้ทุกคนแกร้องไห้มาด้วยนะตามันเป็นไรครับตามัน
ไอ้
ไอ้นะครับตามัน
ทำร้ายข้า
ใครทำร้ายตามัน
เออ
ทุกคนมันตามันบอกมีโดนทำร้ายมาตามันใครทำร้ายตามันน่ะ
ไอ้ ไอ้สามีของลูกสาวข้า
ไอ้คนรักที่คนรักใหม่น้องจำปาเหรอ
มันทำร้าย
ทำร้ายตามันเหรอ มาทำอะไรตามันน่ะ
มันทำร้ายข้าเพราะข้า ไปเตือน มันอย่าให้ทำอย่างนี้อีก
อ๋อ
โดนนะ
ทำร้ายตามันเพราะว่าตามันไปเตือนแบบอย่าทำแบบคนอย่างนี้คนอื่นใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วมันอยู่ไหนตอนนี้มันได้ตามมาไหมตามัน
มันไม่ตามมา ข้าหนีสุดชีวิตแล้ว
ตามันไหวไหมครับ ตามันมีบาดแผลบาดเจ็บตรงไหนลึกไหมมีตรงไหนไหม
อ๋อ มัน
อ๋อช้ำหรอ
เอา ไม้ทุบ
ช้ำ ฉันบอกจะมองทาให้ ตามันไหวไหม
ก็ไว้
แล้วตามันครับตามัน ลูกสาวตามันไม่ช่วยตามันเลยเหรอ
ลูกสาวข้ามันยั่วยุให้คนรักของมันทำร้ายข้า
ใช่เหรอตามัน ทำไมน้องจำปาเปลี่ยนไปขนาดนี้ เมื่อก่อนน้องจำปาไม่ใช่อย่างนี้นะตามัน
ข้า ข้าให้น้องข้าเดินเข้าไปหาลูกสาวข้า ข้าไปบอก ให้ลูกสาวข้าหยุดเรื่องนี้
ตามันนอนพักก่อนตามัน
แต่มันก็ไม่เป็นผล
นอนพักก่อนนอน ไหวไหมไหวไหมตามันไหวไหม ตามันไหวไหม ตามันไหวไหมครับตามัน ผม หาทางช่วยนะตามัน จะหาทางช่วยนะตามัน ตามันไหวไหม
ไหว
เดี๋ยวผมมาดูแผลหน่อย ตามันผมดูแผลครับ
เออ เออ
นั่งนั่งนั่งร้อนนั่งร้อน โอ้มีแผลช้ำในทุกคนผมไม่กล้าถ่ายพี่ FC ดูแต่มันจะรุนแรงเกินไปนะ มันเหมือนรอยช้ำในคือเขียวพี่เขียวออกม่วงๆนะเหมือนโดนแบบโดนซ้อมมาทุกคน แต่มันเมื่อวานมีกี่คนนะท่านจัดการตามันอ่ะ
กับเพื่อนของคนรักของสอข้า
มันไม่สงสารตามันเลยเหรอ
เออ เออ
ผมอะมียาหมองยานวดแต่ผมไม่ได้พกมาแล้วผมตามันอยู่นี่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
ตามันอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปเอาพวกยาหมองยานวดมาให้นะนอนพักนี่นะครับตามัน เดี๋ยวผมค่อยพากลับหมู่บ้านไผ่หมอกนะ
เออพอได้
ตกใจมากเจอตามันในสภาพนี้ทุกคนตามันปิดไว้ก่อนครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะ กลับไปหาพวกยาหมองยานวดแล้วก็ยาแก้ปวดที่ตามันนะ ตามันอาการน่าจะแย่ทุกคนตอนนี้เพราะว่า มีรอยช้ำเหมือนบริเวณลำตัวแล้วก็แถว น่าเป็นแถวขาไอ้แถวหลังด้วยนะ คือผมตกใจที่มาเจอตามันสภาพนี้จริงๆทุกคนเพราะ น้องจำปาทำอย่างนี้ได้ไงอะคือ ตามันเล่าให้ผมฟังนะว่าเขาพยายาม ห้ามไม่ให้จำปาทำนี้ให้หยุด ยั่วยุหรือว่าหยุดเอาคนรักของตามันอะ ไอ้คนรักของน้องจำปาไปแบบทำให้ใช้กิจโมโหเงี้ยเหมือนไม่ต้องไปทำให้ใช้กิจแบบอิจฉา แต่น่าจะเกิด การที่แบบว่าใจร้อนแล้วก็ไม่ชอบคำพูดของตามั่นก็เลยสั่งสอนตามั่นแบบเป็นสภาพนี้ทุกคนดูดิ โอ้แย่นะทุกคน ตามั่นเสียงใครตามั่น ตามั่นเสียงใครตามั่น
ข้าไม่รู้
ทุกคนได้ยินเสียงไหมเหมือนมีเสียงคนคุยกันนะทุกคน ได้ยินไหมทุกคน ตามั่นมาคนเดียวปะเนี่ย
ข้ามาคนเดียว
ทุกคน ตามั่นบอกมาคนเดียวแต่ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตามมาหรือเปล่านะ เอางี้ทุกคนผมขอดูความเรียบร้อยก่อนว่ามีใครมาจริงไหมหรือว่าเป็นคนมาหาของป่าหน่อไม้แถวนี้หรือเปล่า แต่ตามั่นอ่ะตามั่นอยู่นี่ก่อนนะครับ ปลอดภัยไม่ต้องกลัว ผมจะกลับไปเอาของ มาทาให้ตามั่นก่อนพวกยาทุกคนนะไปฝากพี่ FC เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ตามั่นปลอดภัยทุกคนนะอยู่ด้านหน้าพุทธรูปเนี้ยผมคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองตามั่นได้ทุกคนนะ ขอไปเอายาก่อนทุกคน